วันนี้ป้าจะพาทำกุ้งสดผัดวุ้นเส้น กุ้งป้านี่ตัวใหญ่นะ ป้าใช้ห้าร้อยแล้วก็ กะหล่ำปี เกือบครึ่งหัวน่ะเกือบครึ่งหัว ไม่รู้จะบอกไงนะป้าใช้แบบเสี้ยวของ ของครึ่งอะเสี้ยวอะ แล้วก็ วุ้นเส้นแห้งหนึ่งกรัมแช่น้ำ แล้วก็ก็มีต้นหอม ใบขึ้นช่าย แล้วก็ พริก ฟ้าแดง เห็ดหอม เห็ดหอมสดนะเห็ดหอมนี่เห็ดหอมสด แล้วก็กระเทียม มีกระเทียม ผงปรุงน้ำตาลน้ำปลา ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทย พริกไทยน้ำมันหอย เดี๋ยวมาดูป้าทำนะ ใส่กระเทียมจ้า เทียมเหลืองใส่กุ้ง ใส่กุ้งนะจ๊ะ กุ้งป้านี่ครึ่งโลนะ ดูตัวดิ ใหญ่มากอะ หนักหน่อยเพราะว่ามันกุ้งใหญ่ไงแลน้อยตัวนะ แต่เขาใหญ่เนาะ ใส่กระหล่ำนะจ๊ะ ไม่ต้องร้อยกุ้งสุกดีใส่กระหล่ำเลยเพราะว่า เดี๋ยวแข็ง ใส่ลงไปเลยกระหล่ำ กระหล่ำป้าไม่ถึงครึ่งหัวนะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมลืมเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมเอาเห็ดหอมลงไปผัดกับกระเทียม ถ้า นั่นนะเห็ดหอมนี่ผัดกับกระเทียมนะเมื่อกี้ป้าลืม เอาลงไปผัดกับกระเทียม ป้าลืมเนาะ ปรุงรสหน่อยนะ เดี๋ยวกุ้งจะจืด ปรุงรสไปก่อน นี่ซอสนะ ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะ ประมาณเอาเนาะ กะเอา หนึ่งช้อนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช้อนมาหอม ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำตาลนี่ป้าจะใส่ เยอะหน่อยนะ เพราะว่าวุ้นเส้นต้องออกหวานหน่อย ใส่วุ้นเส้นนะ จะใส่ไปพร้อมพริกเลย เติมน้ำปลาเพิ่มเติมน้ำปลาหน่อย ครึ่งช้อน ซีอิ๊วดำหวาน ป้ากลัวจะไม่ได้ยินกัน เส้นนี้ป้าแค่ตะไคร้ตัดนะ เพราะยาวไปมันกินยาก ป้าเลยเอาตะไคร้ตัดเนาะ ไม่ได้ขาดนะป้าตะไคร้ตัดนะ แล้วก็ไม่เล็กด้วยนะเนี่ยเส้นป้าเนี่ย แต่ป้าก็เอาตะไคร้ตัดไง แล้วก็ใส่ ชิมรสแล้ว อร่อยแล้วป้าก็จะใส่ ต้นหอมเนาะโรยหน้าลงไป ต้นหอม โรยหน้า ตามด้วย ใบขึ้นไส้ ใบขึ้นไส้นะจ๊ะ นี่เนาะ แล้วก็กลับ เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวป้าจัดจานเนาะ เดี๋ยวมาดูป้าจัดจานเนาะ โรยพริกไทยจ้ะ โรยพริกไทย ถ้ามีเด็กก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวมาดูป้าจัดจานเนาะ เสร็จแล้วจ้า ป้าจัดจานแล้ว น่าทานมากเลยจ้า ถ้าคลิปนี้ถูกใจ ช่วยๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะ